สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะพี่ปิ่มพามาเก็บฝักเมล็ดนะคะ ยิมโนนะคะ นี่นะคะ เขาก็แตกแล้วนะคะ ฝักเขาแตกแล้วนะคะ สองเมล็ดทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ก็ได้เวลาเก็บฝักไป ล้างแล้วนะคะ เพื่อที่จะเราจะเพาะเมล็ดกันต่อไป นี่ก็ติดฝักนะคะ แต่ก็ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่สุกนะคะ ส่วนฝักนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาแตกก่อนนะคะ เราก็ถึงค่อยจะเก็บไปล้างกันนะคะ แล้วพี่ปิ่มก็จะพามาดู เอ่อ เมล็ดที่ ต้นที่ติดฝักนะคะ ก็คือต้นขนแมวนั่นเองเต็มเลยนะคะ พี่ปิ่มผสมเกสรมาไว้นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง นี่นะคะ มีแมมขนแกะด้วยนะคะที่ นี่ที่ติดฝักนะคะ แต่ตัวนี้ พี่ปิ่มผสมแมวขนแกะ เอ่อ แมมขนแกะด้วยกัน <laughs> ไม่ใช่แมวขนแกะ แมมขนแกะด้วยกันไม่ติดนะคะ แต่พี่ปิ่มตัวนี้ก็เอาขนแมวมาผสมกับขนแกะ ก็ถึงได้ติดนะคะ ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าเขา ไม่ติด กันเองนะคะ น่าจะเป็น หน่อจากต้นแม่เดียวกันหรือเปล่า พี่ปิ่มก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เริ่มออกดอกกันเยอะเลยนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ แมมขนแมวก็ จะออกดอกทั้งปีอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ผสมเกสรเขาได้บ่อยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันถึงยิมโนดีกว่า <laughs> คลิปนี้นะคะ พี่ปิ่มจะพาไป เพาะเมล็ดยิมโนนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บฝักกันเลยนะคะ ว่าพี่ปิ่มเก็บยังไง ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะคะว่า เราผสมเกสรเขาแล้วเขาจะติดฝัก นะคะ ใช้เวลา จากการผสมเกสรจนถึง ฝักที่สามารถเก็บไปเพาะได้นะคะ ใช้เวลาประมาณเอ่อสาม ประมาณสามเดือนได้นะคะ เอ่อถึงจะ ได้เก็บฝักเขานะคะ วันที่ผสมเกสรจนถึงวันที่ได้เก็บฝักนะคะ ราวๆสามเดือนนะคะ หรืออาจจะ น้อยกว่านั้นนะคะ ค่ะ แล้ววิธีเก็บฝักนะคะ ก็พี่ปิ๋ม ก็จะเก็บโดยการที่ดึงเขาออกมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บหมุนออกมานะคะ ถ้าฝักเขาแตกแล้วนะคะ ก็สามารถหมุนออกมาได้ง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะเป็นเมล็ดที่อยู่ด้านในฝักนะคะ เป็นร้อยเมล็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บฝัก ที่สองกันเลยนะคะ ฝักนี้ใหญ่มาก นี่นะคะ หมุนออกมาแบบนี้ นี่ หลุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นะคะ โอกาสที่ฝักเขาเนี่ย จะหายไปมีนะคะ หายไปได้ยังไง ก็จากมดเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าสวนของเรานะคะ มีมดนะคะ เขาก็จะมา กินตัวเมล็ดเนี่ยนะคะ ที่แตกแล้วอย่างเงี้ย บางทีจนหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องสังเกตนะคะ ว่าโรงเรือนของเราหรือว่าที่วางต้นไม้ของเรามีมดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแตกแบบนี้แล้วนะคะ สักทิ้งไว้สักสองวันหรือสามวันเนี่ย ถ้าเก็บได้ก็เก็บนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแมลงหรือมดเนี่ย เขาก็จะมากินกัดกินเมล็ดฝักของในฝักของเราหมดนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสองฝักนะคะ ที่เป็นสีแดงสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มจะรอให้เขาเออฝักแตกก่อนนะคะ ก็น่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆได้นะคะ ฝักเขาถึงจะน่าจะแตกนะคะ ส่วนเออฝักเขียวนี่ก็ต้องรออีกนะคะ ก็ อาจจะสักสองอาทิตย์ นะคะ สองอาทิตย์ ฝักนี้ก็ เอ่อยังไม่สุกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะคะ ล้างฝักเมล็ดกันทำยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างฝักกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มนะคะจะ เปิดน้ำไหลผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็ บีบเขาออกมานะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เป็นร้อยๆเมล็ดเลยนะ เห็นไหมคะ ข้างใน ของฝักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ ดูด้านในนะคะ ว่า มีเมล็ดเหลือหรือเปล่า โอเค ถ้าไม่มีเมล็ดเหลือเราก็ทิ้งไปได้นะคะ มาดูฝักนี้นะ เนี่ยบีออกมาเห็นไหมคะ เขาจะมีเหมือนกับว่า เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าข้างในเนี่ยเขามี เอ่อ เนื้อเยื่อห่อหุ้ม นะคะ บริเวณรอบเมล็ดนะคะ คือเขา เหมือนในนี่เลยเนาะ เหมือนอะไรอะ แก้วมังกรนะคะ ผลไม้ที่ชื่อว่าแก้วมังกรนะคะ ข้างในก็เป็นเมล็ดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องบีออกมานะคะ แล้วก็ล้างตัว เอ่อ เยื่อที่เกาะอยู่บริเวณ เอ่อ รอบๆเมล็ดนะคะ บีบออกมาแบบนี้เลยนะคะ ฝักเมล็ดยิมโนนะคะ เขาจะมีฝักหนึ่งเนี่ย เขาจะมีถ้าเยอะๆนะคะ ถ้าต้นแม่เขาผลิตฝัก เออผลิตเมล็ดดีเนี่ย ผลิตลูกดีเนี่ย เขาก็จะมี เยอะได้ถึงพันเมล็ดนะคะ ในฝักเดียวนะคะ เราขยี้แบบนี้นะคะ ให้น้ำไหลผ่าน นะคะ แบบนี้ ที่พี่ปิ่มเอาเอ่อตัว ถ้วยรองเนี่ยนะคะ ขอขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอาถ้วยรองเนี่ยคือ ต้องการให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็กันเมล็ดหลุดรอดด้วยนะคะ อย่างหนึ่ง แล้วเราก็ เหมือนกับว่าขยี้เขานะคะ แบบนี้ แล้วเราก็นำ เอ่อนิ้วนะคะ คือ ขยี้ตัวเนื้อเยื่อนะคะ ให้เขาหลุดออกจาก เมล็ดนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้ามีเนื้อเยื่อติดไปแล้วเราไปเพาะเนี่ย โอกาสที่เมล็ดจะไม่ขึ้นไม่งอกนะคะ ก็ยังทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ ถ้าทั้งหมดนี้เป็นด่างนะคะ พี่ปิ่มก็คงต้องรวยแน่ๆเลยค่ะ แต่โอกาสที่จะเป็นด่างนะคะ ก็มีแค่ประมาณ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นนักบรีดเดอร์นะคะ เขาก็ต้องพัฒนาสายพันธุ์กว่าจะได้มาสัก เอ่อ โคลนหนึ่งนะคะ ก็ยากลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายจริงๆนะคะ เราไม่สามารถบอกได้เลยว่า หุย ทำไมต้นนี้แพงจังเลยนะคะ เพราะกว่าเขาจะได้มา เอ่อ สักโคลนหนึ่งที่สวยๆนะคะ มันยากลำบากจริงๆนะคะ เขาต้องทำนานนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะล้างจน เอ่อ เมล็ดนะคะ ไม่มีตัวเนื้อเยื่อเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเมล็ดยิมโนเขาเขาเล็กมากนะคะ มันสามารถหลุดลอด เอ่อ ตะข่ายไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไร ต้องมีถ้วยรองไว้นะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ พี่ปิ๋มนะคะ ล้างก็ เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเขาไปผึ่งลมหรือผึ่งแดดนะคะ จนกว่าเขาจะแห้งนะคะ พี่ปิ๋มจะผึ่งเขาไว้จนกว่าจะแห้งนะคะ แล้วก็ ใน เอ่อ เวลาที่เขาแห้งแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเขาใส่ในถุงซิปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือ ห้าถึงหก วันนะคะ ค่อยนำเขาออกมาเพาะ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อมานะคะ พี่ปิ๋มก็จะมา ทำวิธีเพาะให้กับ เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะก็คือเวลาผ่านมาเร็วมาก <laughs> พี่ปิ๋มก็มาอัดคลิปต่อนะคะ คือผ่านมาแล้วพี่ถิงพี่ปิ๋มทิ้งไว้ประมาณเอ่ออาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะสำหรับเมล็ดแห้งดีแล้วนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะ คือเมล็ดยิมโนเหมือนกันนะ คือตัวนี้คือด้วยความที่ชื้นนะคะ เขาเลยงอกไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เขางอกนะคะ งอกออกมาเป็นเขียวๆเพื่อนๆเห็นไหมคะพี่ปิ่มโฟกัสให้ดู งอกเป็นเขียวๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ พี่ปิ่มยังไม่ได้ลงดินเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาพาเขาไปลงดินกันนะคะ ส่วนผสมของการเพาะเมล็ดนะคะ ก็คือจะมีพีทมอสกับสตาร์เกิลจีมีไม่เยอะเลยนะคะ มีแค่นี้เอง แล้วเราก็พยายามทำให้ดินนะคะ พีทมอสนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ ผสมสตาร์เกิลจียากันแมลงลงไปนะ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะสำหรับการเพาะเมล็ด แต่ว่าเราต้องทำดินให้ให้เขาพีทมอสให้เขาละเอียดนะคะ ไม่ถนัดเลยนะคะ ใช้ขอใช้มือแล้วกันนะคะ ขยี้เอ่อส่วนที่เป็นก้อนๆให้ละเอียด ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ อาจจะใส่เพื่อนๆมียากันเชื้อราก็ใส่ในรูปแบบผงไปก็ได้นะคะ เราทำกันแบบง่ายๆแบบนี้เลย เพื่อนๆมีถุงมือแนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ พอดีพี่ปิ๋มไปหยิบไม่ทันละ เลยตามเลยนะก็ขยี้ให้มันไม่เป็นก้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความชื้นจะไปรวมอยู่ที่เดียวนะคะ ตรงที่มันเป็นก้อน พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในกระถางที่เราจะเพาะ แต่กระถางที่เราจะเพาะเดี๋ยวพี่ปิ่มจะใส่เอ่อหินภูเขาไฟก้อนใหญ่รองเพิ่มนะลองกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่พีทมอสลงไปเลยเกลี่ยให้เรียบนะคะ เคาะเขาเขาจะได้เรียบ เพราะเวลาที่เวลาเมล็ดเขางอกนะคะ ก็จะได้เออไม่เป็นคลื่นนะคะดิน โอเค แล้วเราก็ทำให้หน้าดินชื้นนะคะ โดยการจะนำกระถางไปจุ่มในน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเอ่อฟอกกี้พ่นก็ได้นะคะ แบบนี้ แต่ถ้าฟอกกี้พ่นก็พ่นให้เยอะหน่อยนะคะ ถ้าฟอกกี้พ่นเนี่ย น้ำจะลงไม่อาจจะลงไปไม่ถึงด้านล่างนะ แต่ เอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ระบบปิดแบบ ที่เปิดง่ายๆอย่างเงี้ย ถ้า เรามาเช็คอีกทีว่าดินแห้งเราก็สามารถพ่นฟอกกี้ไปได้นะคะ พี่ปิ่มจะใช้พ่นฟอกกี้ปกติจะใช้เอ่อ จุ่มน้ำเอานะ แต่ครั้งนี้จะใช้ฟอกกี้ดู หรือจะผสมน้ำ เอ่อแช่ น้ำยากันลาก็ได้นะคะ เอาน้ำยากันลาผสม ผสมกับน้ำแล้วก็เอาเขาแช่ลงไปใน น้ำยากันลาก็ได้นะคะ แต่พี่ปิ่มเพาะเมล็ดไม่ค่อยใช้น้ำยากันลา คือไม่เคยใช้เลยอะค่ะ ก็ไม่เป็นลาไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเอ่อที่บ้านปิ่มแสงค่อนข้างที่จะถึงนะคะ โอเค เมื่อเราแน่ใจว่าดินชุ่มแล้วนะคะ ก็ เราสามารถโรยเมล็ดลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะคือเมล็ดยิมโนนะคะ เล็กมากเลยใช่ไหมคะ เอ่อ เห็นขาวๆด้านในถ้วยไหมคะ คืออันนั้นจะเป็น ตัวเยื่อที่ห่อหุ้มที่ที่พี่ปิ๋มเคยบอกไว้นะคะ ว่าต้องล้างให้หมด ทีนี้ว่ามันแห้งนะคะ มันก็ไม่หลุดออกไปจาก จาก จากถ้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะหยิบออกนะคะ เราอย่าเอาส่วนนี้ไปลงลงไปเพาะนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิด เชื้อราได้นะคะเพื่อนๆ เราก็หยิบออกนะคะ ส่วนที่เป็น ขาวๆเนี่ยนะคะ ค่ะ พี่ปิ่มก็ นำออกเกือบหมดนะคะ เหลือนิดนึง เดี๋ยวก็ เลือกเอาแต่ เมล็ดไป โรยก่อนนะคะ พยายามอย่าให้เป็นก้อนกลุ่มนะคะ คือพยายามให้เขากระจัดกระจายหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาถ้าเกิดเขางอกขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะชิดเกินไป การเจริญเติบโตก็จะ ไม่ทั่วถึงนะคะ แสงแดดที่ได้รับ ก็จะไม่ทั่วถึงนะ ก็พยายามโรยให้มัน กระจัดกระจายนะคะ การงอกของเมล็ดยิมโนนะคะ ก็ เหมือนการเพาะเมล็ดทั่วๆไปก็คือ เขาจะ งอกภายในเอ่อเห็นเลยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่เกินนี้นะคะ งอกอะเร็วนะคะเพื่อนๆ แต่การเจริญเติบโตเนี่ย ช้านะคะ ก็ เราใช้เวลา กว่าเขาจะโตเนี่ยเป็นปีนะ ก็ต้องใช้ความ ใจเย็นนะคะ ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ คือท่านถ้าถ้าวัสดุปลูกนะคะ พีทมอสแห้ง เราสามารถใช้ฟอกกี้ฉีดได้นะ หรือจะนำเขาไปจุ่มน้ำ ก็ได้ นะคะ ลักษณะนี้พี่ปิ่มจะ เพาะเขาแบบปิด จะมีที่ถาดเพาะนะคะ เราก็ปิดฝาเขาไว้ จริงๆในใจปิ่มพี่ปิ่มจะเทให้หมดเลยนะ เพราะว่า ขี้เกียจผสมดินเพิ่มแล้วนะคะ เมล็ดฝักหนึ่งก็มี ฝักหนึ่งมีมีเมล็ดค่อนข้างเยอะนะคะ คือ ติดดีๆก็ ห้าร้อยเมล็ดถึงพันเมล็ดเลยนะคะ ถ้าฝักนั้น คือออกลูกได้ดีผลิตลูกดีนะคะ ขอบๆหน่อยไม่ค่อยมี พยายามจะเบียดให้ ให้พอนะ เพราะว่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวต้องไป ผสมดินเพิ่มนะคะ นี่บอกเพื่อนๆไปว่าอย่าให้เบียดนะ แต่ว่า ตัวเองเริ่มเบียดแล้วนะคะ ก็เป็นเมล็ดยิมโนเป็นฝักที่พี่ปิ่มผสมเกสรเองใน ในบ้านในสวนของที่พี่ปิ่มปลูกนะคะ พอแล้วแหละ เดี๋ยวจะ เยอะเกินไปนะคะ โอเค แบบนี้ เดี๋ยวมา ผสมอีกกระถางหนึ่งนะ ต้องผสมแล้วแหละ เพราะว่า เขาไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาผสม เอ่อ ส่วนที่ เขากำลังจะขึ้นนะคะ เขากำลังจะงอก ค่ะ เดี๋ยวเราเอาดินใส่เลยนะ เป็นกระถางเล็กนะคะ เพราะว่า เหลือไม่เยอะแล้ว จริงๆจะเบียดไปก็ ก็เบียดได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่เพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะเบียดกันมากเกินไปนะคะ เกลี่ยหน้าให้เรียบนิดนึง แล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีกนะคะ แรกๆเนี่ยเราก็จะพิถีพิถันนะคะ พอหลังๆนี่แบบ คือเพาะเยอะแล้ว <laughs> เพาะเยอะแล้วก็ไม่โตสักทีนะคะ ก็รอเวลาเขานะคะ เป็นปีกว่าจะโตก็ เริ่มจะขี้เกียจ ไม่มีความประณีตเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะแบบ เทๆไป แต่ถ้าเกิดว่าลองคิดสภาพดูนะคะ ถ้าเขารอดหมดเนี่ย เราจะมีที่ปลูกให้เขาหรือเปล่า ก็ต้องมีจำหน่ายไปบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ สีม่วงๆนั่นสตาร์เกิลจีนะคะ เขียวๆนั่นน้องงอกแล้ว <laughs> เร็ว เร็วมากใช่ไหมคะ ลงพอปุ๊บงอกปั๊บเลยนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวพี่ปิ่มก็จะไปเอาถาดเพาะมาใส่นะคะ ค่ะนี่คือถาดเพาะของพี่ปิ่มนะคะ พี่ปิ่มก็จะวางเขาไว้ในนี้แล้วก็มีฝาปิดนะคะ แบบนี้ นะคะเราก็เออไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาเลยคือให้เขาอยู่ในถาดเพาะเนี่ยยาวๆนานๆไปเลยนะคะหรือถ้าเช็คว่าดินแห้งนะคะพีทมอสมีความแห้งวัสดุเพาะมีความแห้ง เราสามารถเอาน้ำเนี่ย ใส่ลงไปในถาดเพาะได้นะคะให้น้ำเนี่ยใส่ลงไปในถาดเพาะก็ได้หรือจะเอาน้ำเนี่ยผสมน้ำยากันลา เทใส่ลงไปในนี้ก็ได้นะคะแต่ไม่ต้องเยอะนะคะคือให้เขาแค่ปริ่มๆก้นกระถางนะคะขึ้นมาสัก เออมิลหนึ่งนะคะให้เขาปริ่มๆ ก้นกระถางให้แล้วเดี๋ยวตัว ตัวดินเนี่ยเขาก็จะดูดซับน้ำขึ้นไปเองนะคะแบบนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็เพาะยาวๆไปเลย ก็คอยสังเกตนะคะว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่าเช่นพวกเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากถ้ามีแดดพอเหมาะนะคะแดดเช้า ก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะเป็นรานะคะอากาศดีๆแสงแดดผ่านนะคะ คือเราจะนำเขาหลังจากนี้พี่ปิ่มก็จะนำเขาไปวางอยู่ใต้โต๊ะนะคะ ใต้โต๊ะที่ปลูกกระบองเพชรก็จะมีแสงเล็ดลอดผ่านในช่วงเช้านะคะแล้วก็ ไม่มืดนะคะก็ มี อากาศที่ หมุนเวียนนะคะคือไม่อับไม่อบไม่ร้อนจนเกินไปนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเขาอยู่ในนี้เนี่ย น้ำที่อยู่ในพีทมอสนะคะเขาก็จะระเหยขึ้นมาเป็นไอเกาะตามเอ่อ วัสดุเพาะเออไม่ใช่วัสดุเพาะเกาะตาม ถาดรองเนี่ยนะคะเกาะตามฝาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหยดลงไป ใน ในพีทมอสคือเขามีความชื้นควบคุมอยู่ในนี้อยู่แล้ว การเพาะแบบนี้ก็คือระบบปิดนะคะที่คนส่วนมากเพื่อนๆส่วนมากที่เพาะเมล็ดชอบใช้กันนะคะก็จะเติบโตเร็ว โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็การเพาะเมล็ดยิมโนก็เสร็จสิ้นแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะคะยังไงก็ฝากช่อง Pim Diary นะคะ คนรักต้นไม้ สำหรับ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะก็ขอเชิญได้เลยนะคะสำหรับเพจ Pim Diary แล้วก็ ไอ จี Pim Diary Cactus นะคะไปเยี่ยมชมแล้วก็ทักทายกันได้นะคะมีข้อสงสัยอะไรก็ฝากคำถาม direct หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นช่องทางติดต่อได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีนะคะขอให้ปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขบ๊ายบายค่ะ